สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็จะพาไปติดตามตารางการแข่งขันนะครับสำหรับนักตบสาวไทยในศึกเนชั่นลีก 2022 ซึ่งร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับ #วันตบแห่งชาตินะครับดูถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 รับชมทุกแมตช์ได้ทางช่องวัน 31 และช่อง GMM 25 นะครับพร้อมระเบิดความมันในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนโปรแกรมวันอื่นๆนะครับ วันที่เริ่มจากวันที่ 31 พฤษภาคมเลยนะครับไทยพบบัลแกเรีย วันที่ 2 มิถุนายนนะครับไทยพบเซอร์เบีย 4 มิถุนายนไทยพบเบลเยียม 5 มิถุนายนไทยพบจีนนะครับ วันที่ 14 มิถุนายน ไทยพบแคนาดา 16 มิถุนายนไทยพบโปแลนด์นะครับ วันที่ 17 มิถุนายนไทยพบญี่ปุ่น วันที่ 19 มิถุนายนนะครับไทยพบสหรัฐอเมริกานะครับ วันที่ 29 มิถุนายนไทยพบเกาหลีใต้ วันที่ 30 มิถุนายนนะครับไทยพบโดมินิกัน 2 กรกฎาคมไทยพบบราซิลและ 3 กรกฎาคม ไทยพบอิตาลีนะครับอันนี้ก็เป็นตารางการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ทั้ง 12 นัดเลยนะครับถ่ายทอดสดให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ชมกันทางช่องวัน 31 และช่อง GMM 25 นะครับร่วมเชียร์พวกเธอกันด้วยนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ